อ่ะโอเคผมสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีคนเฒ่าคนแก่วัยรุ่นเมกาที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมโอเค วันนี้ก็อยู่ในเกม Once Human นะครับ ในวันนี้ที่เปิดมาหน้านี้ก็เป็นช่วงของการต้องย้ายซีซั่นแล้วนะครับ ทุกคนถ้าใครเข้าเกมมาเราขึ้นหน้านี้นะครับ มันเป็นคือเราต้องไปอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วนะครับ คือตัวเกมมันพยายามให้เราย้ายเซิร์ฟไปนะครับ เพื่อไป เริ่มต้นใหม่ในเซิร์ฟข้างหน้านะครับผม ซึ่งวันนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ก็เป็นวันที่ 15 เดือน 10 นะครับ ปี 2024 เนาะ ซึ่งวันที่ เอ้ย ไม่ใช่ดิ วันนี้วันที่ 16 ขอโทษที วันนี้ที่ผมอัดคลิปนะครับ เป็นวันที่ 16 เดือน 10 นะครับผม ซึ่ง วันพรุ่งนี้เนาะ วันที่ 17 เดือน 10 นะครับ ก็จะเป็นวันที่ เซิร์ฟใหม่เข้ามานะครับ หรือเป็นอีเวนต์ใหม่เข้ามาเนาะ ในชื่อของThe Way of Winter นะครับ ซึ่งมันก็จะเข้ามาวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 17 เดือน 10 ปี 2024 นะครับผม ซึ่งใครที่กำลังจะย้าย phase ผมแนะนำว่ารอย้ายไปThe Way of Winter ทีเดียวเลยก็ได้นะครับ เพราะผมเห็นในกลุ่มต่างๆเนาะก็เริ่มมาถามกันสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่ทราบว่าเฮ้ยเปิดเกมเข้ามาแล้วเนี่ย มันขึ้นว่า a new dawn new phase เนี่ยคืออะไรครับผมก็ตามนี้นะครับ คือมันจะให้เราย้ายซีซั่นนะครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปใน season detail นะครับผมกด F เนาะโอเค เนี่ยนะครับพอเข้ามาหน้านี้เนาะมันถึง phase ที่ 6 แล้วนะครับ ถ้าใครเล่นในเซิร์ฟPVE เนาะจะไม่ว่าจะเป็นทั้ง PVE ปกติหรือเป็น PVE ที่เป็น Hard นะครับหรือเป็น PVP เนาะมันจะมีทั้งหมด 6 phase นะครับ PVP นี่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามี 6 phase หรือเปล่านะแต่ PVE นะจะมี 6 phase นะครับในเซิร์ฟของ Manibus นะครับผม phase ที่ 1 นี่น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งแต่ละ phase นะ2 3 4 น่าเฉลี่ยประมาณ 1 อาทิตย์ถึง 9 วันประมาณนี้นะครับพอเราเล่นมาถึง phase ที่ 5 เนี่ยเราจะเข้า phase ที่ 6 เนี่ย phase ที่ 5 น่าจะเป็น phase สุดท้ายของการยิง Manibus นะครับในการทำอีเวนต์ทำคอนเทนต์ต่างๆเนาะพอเข้า phase ที่ 6 เนี่ยเกมมันก็จะให้เราไปเซิร์ฟใหม่แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะต้องย้ำเลยนะครับว่าจะต้องย้ายนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ย้ายยังไงตัวเกมมันจะบีบบังคับให้เราไปเซิร์ฟอื่นอยู่ดีนะครับผม เพราะว่าเซิร์ฟนี้มันจะจบในอีก 14 วันนะครับ ในเซิร์ฟที่ผมเล่นนะครับเป็น PVE X50 นะครับผม เป็นเซิร์ฟ hard เนาะ ในการย้ายนะครับ อันนี้ผมเคยทำคลิปการย้ายเซิร์ฟไปแล้วนะครับผม ย้ายจากซีซั่น1ไปซีซั่น2เนาะ โอเค แล้วก็จะในคลิปนั้นก็จะมีเรื่องของการย้ายของย้ายอะไรด้วยนะครับ การใช้แต้มย้ายของเข้ามาในเซิร์ฟใหม่เนาะลองไปดูกันได้ครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้เนาะโอเคอันนี้เราเข้ามาในนี้เนาะไอ้คำว่า sign up นะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีทั้งหมด4เซิร์ฟนะครับ อันนี้ Palm Worst Cat Palm Worst Cat เนี่ยคือมันเพิ่งมาได้ประมาณน่าจะ 2-3 อาทิตย์ได้นะครับ Palm Worst Cat คือจะมาก่อน The Way of Winter นะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ The Way of Winter ก็จะมาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ สังเกตว่าพอกดไปปุ๊บเนี่ยมันขึ้นว่า available soon นะครับผม คือจะมาเร็วๆนี้เนาะอันเนี้ยนะ ก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ใครที่กำลังจะย้ายไปก็แนะนำว่าให้ย้ายรอ The Way of Winter ไปเลยนะครับผม หรือว่าใครไม่อยากเล่น The Way of Winter จะย้ายไปเล่นเซิร์ฟ Manibus ก็ได้นะครับ เป็นเซิร์ฟ hard เนาะ อันนี้นะครับ หรือจะย้ายกลับไปเล่นเป็น PVP ก็ได้นะครับผม ก็อยู่ในเซิร์ฟนี้นะครับ แต่ว่าเซิร์ฟใหม่กำลังมาก็แนะนำว่าให้ไป The Way of Winter เลยนะครับ ในวันที่ 17 เนาะก็คือพรุ่งนี้นะครับผม The Way of Winter นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่งงนะครับ หรือว่าใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ ใครที่รู้แล้วก็บอกเพื่อนที่ยังไม่รู้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผม บ๊ายบาย